นี่นะครับก็เข้ามาสู่บรรยากาศของ งาน แห่หลวงพ่อโสธรประจำปีนะครับอันนี้เป็นขบวนแห่ ทางบกนะครับอันนั้นก็เห็นนะครับไกลๆครับชาวแปดริ้วนี่ก็รู้จักกันดีนะครับอันนี้เป็น รถเครื่องเสียงนะครับ นี่ครับอันนี้เก็บบรรยากาศภายในงานนะครับอันนี้ ผมนั่งรถสองแถว คันสีเหลืองมานะครับ นี่นะฮะนี่โอ้โหเนี่ยรถคันนี้นี่ ดำทำบุญมาก Facebook ร้านโตเตมิวสิกนะครับ นี่นะครับ เพิ่งจะเคยมาครั้งแรกเนี่ยครับ อันนี้เป็นโรงเรียนวัดประชาบำรุงนะครับ นี่เรามา survey ขบวนแห่นะครับ โอ้อันนี้ยังไม่เริ่มแห่ก็มันแล้วนะครับ อันนี้โรงเรียนวัดดอนทองครับ นี่ก็พญานาคครับ นี้ ขบวนวัด ดอนทองครับ โอ้อันนี้ มาในทีมกินรีนะครับ กินรีกี่ตน3 4 5ประมาณ5 6นะครับ ดาราสมุทรฉะเชิงเทรา นะครับก็ สัญลักษณ์ ของชาว แปดริ้วหลวงพ่อโสธรที่รู้จักกันดีนะครับนี่ก็ดูรถขบวนแห่ไว้นะครับ คันนี้มาใน เป็น นกยูงครับ แล้วก็ อันนั้นขบวนใหญ่เป็นของ โรงเรียน ในสังกัดเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราครับ นั่นก็เป็น ในแต่งชุด ชฎานะครับ เป็น เทวดานักเรียนหญิงนักเรียนชายนะครับ อันนั้นเป็น พญานาค ยาวๆนะครับ นี่ครับโอ้โหอันนี้เป็น ปืนยาวนะครับโรงเรียน ชำป่างามวิทยาคมนะครับ นี่ครับ นี่เป็น เทพีนะครับ อันนี้เป็นซุ้มของวท.การจัดการนวัตกรรมนะครับเป็น ดอกบัว นะครับ อันนี้โรงเรียนวัดสัมปทานนะครับ อันนี้มาในธีมพระพิฆเนศครับโอ้โหนี่เป็น ทีมงานนะครับ อันนี้โอ้โหเมื่อกี้ไม่ทันนะครับ เมื่อกี้ไม่ทันปางเสวยสุขนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น คล้ายๆพญาครุฑครับแต่ว่างวงเป็นช้างนะครับ อันนี้วิทยาลัยสงฆ์ พุทธโสธรนะครับ ขามานะครับอันนี้ลองย้อนกลับไปอีกทีนะครับ นี่ครับ พญาครุฑแต่ว่าเป็น หัวเป็นช้างนะครับถือบัว อันนี้โรงเรียนวัด สัมปทวนนะครับ อันนี้พระพิฆเนศปางเสวยสุขครับอันนี้ฟักทองใหญ่ๆนะครับ อันนี้ทีมงานนักเรียนนะครับ อันนี้เรามาอินไซต์กันเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับอันนี้น่าจะเป็นลิงนะครับ หนูครับเมื่อกี้หนูต้องคู่กับพระพิฆเนศปางเสวยสุขนะครับ อันนี้โอ้โหมีอันนี้มาพร้อมกับไข่นะครับไข่จริงหรือเปล่านะ ไข่จริงครับไข่จริงนะครับ นี่ก็ มาดูเบื้องหลังจริงๆครับเพราะว่าถ่ายด้านหลังนะครับอันนี้ดอกบัวนะครับอันนี้เป็น น่าจะเบื้องหลังของพระพุทธเจ้าครับ อันนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นบั้งไฟพญานาคหรือเปล่า <laughs> อันนี้เป็น โอ้ขบวนแห่นี้ สวยงามมากเลยนะครับ เนี่ยครับนี่ก็มาดู เบื้องหลังนะครับ โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราอีกรอบครับอันนี้เป็นเทพบุตรเทพธิดานะครับ กับดอกไม้นะฮะ นี่ครับ อันนี้เป็นบรรยากาศก่อนที่จะ เริ่มงานนะครับ เดี๋ยวจะเลี้ยวเข้าไปในวัดนะครับ เบื้องหลังนะครับอันนี้ น่าจะเป็นโห หน้าตาหล่อๆสวยๆนะครับอันนี้ลุยเข้ามาในดงกินรีนะครับใช่หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่กินรีค่ะไม่มีปี
ไม่มีปีกนะครับเป็นอะไรสักอย่างนะครับอ๋อนางฟ้านะครับฟ้อนแบบเหนือๆนะครับ นี่นะครับโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆครับเนี่ยมาเป็นแก๊งยกกวนนะครับ อันนี้ รถ EV นะครับ เนี่ยครับเรามา อยู่ตรงเบื้องหลังนะครับเดี๋ยวจะเดินทะลุไปด้านหน้านะครับ
ของโรงเรียนวัดโสธรวรารามและวิหารนะครับ
อันนี้เดี๋ยวขอเดินเร็วๆนิดนึงนะครับ
ที่เคลื่อนขบวนผ่านอยู่ในขณะนี้เป็นวงโยโธอาทิตย์ครับ
Blue Tech City นะครับ มาเก็บ บรรยากาศก่อนที่เขาจะ เริ่มงานกันจริงๆจังๆเลยนะครับ อันนี้ขบวน พาเหรดครับ โรงเรียนสีเหลือง โรงเรียนวัดโสธรนะครับนี่ครับ มาเป็นกองทัพเลยนะครับ นี่เจาะลึกเข้ามาในวงเลยนะครับ อันนี้
ปรบมือต้อนรับได้นะครับประเทศชาติมั่นคงดำรงไว้ครับ
รักศักดิ์ศรีมีคุณธรรมนำวิชาการสืบสานงานพระราชดำรินะครับนี่ โรงเรียนวัดโสธรวนารามนะครับนี่ ครับก็ชาว แปดริ้วนะครับ แล้วก็ นักท่องเที่ยวทั่วๆไปนะครับ อันนี้มาในชุดขาวนะครับ อันนี้ก็เป็นนักเรียนนะครับ อันนี้เป็นขบวน รถแห่นะครับ นี่ครับมีหลวงพ่อคอย พรมน้ำมนต์ให้นะครับนี่เป็นสตาฟนะครับเดี๋ยวจะอ้อมไปดูที่ทางหน้ารถนะครับว่าเป็น
ตรงกับวันที่
อะไรนะครับ
8 ตุลาคมนะครับพุทธศักราช 2563 นะครับ
อันนี้เป็น น่าจะเป็นพญานาคครับ พญานาค
ครับ
สี่มือนะครับ
103 ปีนะครับ
นี่ก็
เพราะฉะนั้น
เคลื่อนดูรอบรถแห่นี่นะครับ
ก็ถือว่าท่านที่มาร่วม ขบวนในปีนี้นะครับก็นับว่า ท่านได้พบกับความยิ่งใหญ่อลังการซึ่งเป็นดำริของท่านผู้ว่าไมตรีใจธีรานันท์นะครับ
นี่นะครับเป็นทีมงานสตาฟนะครับ
อยากให้ย้อนยุค
วันนี้ก็เป็นวันพุธที่
ประเพณีดั้งเดิม
28 พฤศจิกายนนะครับ อันนี้ผมไกลๆนั้นก็น่าจะเป็น หัวขบวนนะครับ ไปอยู่ตรงนั้นนะครับ นี่ครับอันนี้ก็ ของ โรงเรียนวัดโสธรนะครับ นำมาด้วยนะครับ
ออกแล้วนะครับจากหน้าพระอุโบสถวัดโสธรวรารามวรวิหาร
ฮะ10เหรอ10 เสียนอ๋อนะครับขอโทษทีนะครับที่ให้ข้อมูลผิดพลาดครับมี
นะครับ
กระซิบมาบอกว่า10 เสียนนะครับ นี่ครับมาโรงเรียนนะครับ น่าจะเป็นม.3 นะฮะ อันนี้เป็นสตาฟเก็บขยะนะครับ นี่ก็ตามมาด้วย กองทัพธรรมแล้วต่อมาก็กองทัพ รอดอนะครับ แล้วก็ มาด้วย สมาคมส่งเสริมวัฒนธรรมหญิงครับ อันนี้ดักกันที่หัวโค้งนะครับ นี่ครับ เดินไกลก็ไม่ท้อนะครับ มาด้วยใจนะ
ถ่ายรูปให้ครูหน่อยลูกชาย
นะ